ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งเห็ดครับแกงเห็ดที่แกงเห็ดฮ้อนๆแม่เราไปเก็บมากับพ่อครับมื้อนี้ ไปมากำลังสิล้างครับเห็ด เราสิล้างดีๆแล้วก็สิตำเตรียมเคียงเตรียมหยังไว้จะแกงเนาะครับแกงฮ้อนๆไงตำบักหุ่ง เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับผม
สวัสดีครับวันนี้วันนี้มาเป็นผู้ช่วยพ่ออีกแล้วครับ
ครับนี่ครับ ฟานบักหุ่งครับนี่ฟานบักหุ่ง ผู้ช่วยก็สิเด็ดบักทั่วครับ
เดี๋ยวบอกทัว
<laughs> เด็ดบักทั่ว ทั่วผู้ช่วยปลูกไว้ จักกำนี่แหละครับนี่
ครับ
หนึ่งเขาก่อนครับ หนึ่งเขาไว้ก่อนเขาจะได้ แกงเห็ดครับหนึ่งเขาแล้ว เห็ดแม่จะล้างอยู่ครับ ล้างเห็ดก่อน ล้างเห็ดแล้ว เอาจักแป๊บนะครับ ล้างเห็ดเสร็จแล้วก็เชิญมาแกงนะครับผม ครับมาวันนี้ครับจะล้างเห็ดแล้วครับนี่เห็ด ละโงกขาวละมั้งนี่เห็ดละโงก ครับมีเห็ดปวกเห็ดปวกก็มีครับนี่เห็ดปวกเห็ดปวกก็ หลายดอกก็เนาะครับ เห็ดมันปูเห็ดตะไคร้ นี่ดอกตูมนี่ก็มีครับหลายอยู่ดอกครับนี่เห็ด แม่แล้วก็พอเราไปเก็บมาจากไร่ครับนี่ นี่มี มะขามเปียกพริกสด หอม ไอ้ตะไคร้ ผักอีตูนะครับนี่ผักอีตู ผักอีตูเขาเนี่ยผักอีตูเนื้อใบแมงลักเนี่ยนะครับน้ำปลาร้าเนี่ยนะครับ นี่นะครับนี่ผู้ช่วย
ครับผู้ช่วยครับมาตังพี่แก่พ่อครับ
ครับนี่เอาเดี๋ยวผู้ช่วยเอาผู้ช่วยพริกใส่เดี๋ยวใส่พริกครับ
ใส่บทเลยพ่อครับ
ครับใส่ได้ครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมด หมดยัง
ไม่บท
ใส่หมดใส่หมดครับใส่ให้หมด
ครับ
ใส่เอาใส่เข้าไป ตำเลยครับตำเลยครับช่วยตำเลยครับ
ทำเลย
ตำ เดี๋ยว จะใส่หอมมาใช่ไหมครับหอม เดี๋ยวรอเบิ่งผู้ช่วยตำพริกแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งวิธีต่อไปนะครับผม ครับน้ำเดือดแล้วปัจจุบันน้ำต้มไว้ใส่ครับมะขามเปียกนะครับ ต้มมันเดือดแล้ว พริกแกงกับตำพอหยาบๆนี่นะครับ ตำแล้วก็ได้ใส่ได้ครับน้ำเดือดแล้ว ใส่ลงไปนะครับ พริกแกงผู้ช่วยจะตำ ใส่ลงไปครับรอมันเดือดจักหน้อย เราจะได้ใส่เห็ดแล้วครับ ครับใส่น้ำปลาร้าลงไปใส่ไปแล้วน้ำปลาร้าปัจจุบันครับ <coughs> ใส่น้ำปลาร้าเราเดือดจักหน่อยเขาก็จะใส่เห็ดแล้วครับครับปัจจุบัน น้ำก็ได้เดือดแล้วนะครับผม เดือดใส่เห็ดเลยครับปัจจุบัน ใส่เห็ดลงไปเลย ครับ ทำได้เดือดแล้ว ใส่ไปเลยครับเห็ด ใส่เห็ดลงไปก่อน เอาเดี๋ยวปรุงเคียงทีหลังครับ ใส่เห็ดเราก็จะใส่ชูรสกับรสดีครับ ใส่คู่กันเลยครับบ่เป็นหยัง แห้งแซ่บ ชูรสรสดีครับของคู่กัน ขาดบ่ได้ครับ ขอใส่เห็ดกันนะครับ ใส่เห็ดแล้ว ครับใส่เห็ดแล้วใส่รสดีเลยชูรสเอ้า ใส่ในกระปุก ครับใส่ รสดีไปจักหน่อยครับ ใส่รสดีไปจักหน่อยเดี๋ยวรอมันเดือดจักหน่อยนะครับ เราก็จะได้ใส่อืม ครับเหมือนที่ตำบักหุ่งได้ครับบัดนี้ตำพริกเอา ตำบักหุ่งก่อนนี่ก็เริ่มเดือดแล้วครับนี่เดือดแล้ว เดือดแล้วใส่บักหุ่ง ครับ ปรุงเคียงครับ น้ำปลาร้านี่ครับบ่ได้ครับใส่ปลาร้าเป็นตอนบ่ได้ครับ แซ่บ ปลาร้าใช่ไหม นาว โอ้ นาวใส่ลงไปเกลือเทศลงไป นี่ละ ใส่เปิดหน่วยเลย ใส่ชูรสประเทศนี้ ใส่หลายแซ่บหลาย รับประกันหัวบาลานเนาะครับ น้ำปลา อ๋อนี่เค็มน้ำปลาร้าแล้วครับเดี๋ยวมารอติดตามนะครับเดี๋ยวเขาเบิ่งกันเห็ดนี่เนาะครับ เห็ดเดือดนะครับสุกแล้วล่ะใส่ผักอีตูลาวเลยครับ ผักอีตูลาวหรือใบแมงลักครับใส่ลงไป ใส่แล้วก็คนจักน้อยครับประเด็น คนนะเพราะมัน หอมแล้วเขาจะได้ตักนะครับเนาะ แต่มารอติดตามตอนเสิร์ฟนะครับผมผมกำลัง ตำอยู่ครับ มารอติดตามนะครับผม ครับมาเบิ่งหมดเลยนะครับเวลารีวิวหมดเลยอ้าวเพื่อนนี่ครับคือเก่าละ
มามามาครับมา
อืม
กินของแซ่บมาข้าวเหนียว
แซ่บ
ข้าวเหนียว
กองบักไง
บ่แซ่บก็รอเบิ่งครับ
ฮ้อนๆพี่น้องเพี่
อืม
มามามา
เอานี่เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแกงเห็ดนี่ครับ
มาเด้อ
แกงเห็ดนี่ตำบักหุ่งครับ อืมข้าวฮ้อนๆพุ่นน่ะข้าว
แกงเห็ด
ข้าวจนพูนเอา
จุ่มๆ
หมุนเอา
เด้อพี่น้องเอ้ยเพี่ คนห่วยห่วย
สด
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว สุดยอดครับ
มามามา
อืม ครับบำเข้าไป แกงเห็ดก็ตำบักหุ่งครับผม เห็ดหอนใหม่ๆครับอืมตำบักหุ่ง
เออ
กินกับข้าวก็ได้กินกับเล่นก็ได้ แล้วแต่ผู้มักครับ
พี่น้องเออเดี๋ยวดอกเห็ด
อืมนั่นครับอืม
มามามา
เอา ตำบักหุ่งผลผักกินผักแน่เอาผักมาก็ได้ ผักนี่ผักเกษตร
เนี่ย
กับยอดไอ้ยอดขิง
จริงสุดยอดตัวเนี่ย
เออพี่น้อง
ครับอืมนี่ของแท้ครับ อืม
ม่วนคำใหญ่ๆพี่น้อง
ครับ นั่นละ
เอายังห้อนๆเหมือนคุยก็
อืมปลาแดก
อืม ปลาแดกโอ้ ของแท้ ไอ้กินคนเดียวหลายปลาแดกอะ
อืม
ไว้ให้หมูกินน้ำแน่
น้องพี่น้องจ้ะ
<laughs> มันยังใส่หน่อย
มันไม่จีกมันเอ๊ะเมื่อคืน
โอ้ ครับดอกเห็ด
ต้องกัดเป็นโต
แต่ดอกงามๆครับผลมีหอดเห็ดปวก
เด้อพี่น้องเอ้ย
เห็ดละโงกเห็ดไข่เห็ดมันปูเห็ดเผิ่งปนกันเบิดครับ ผล กินอิ่มไปเลยผู้รีวิวทั้งหลายพุ่นนะ
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บคักอืมดอกนี่
อืมเบิดเด็ดพี่น้อง
ครับ นี่นะครับแค่นี้เนาะครับเนาะคลิปหน้าคลิปหนังก็คอยติดตามผลงานด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับลูกอีสานเหนือเลยครับผมสวัสดีครับ
แม่นี่ยังรถเนี่ย